The tick bit her
ผู้หญิงคนนี้ชื่อ Ellie Lobel นะครับ
eventually caused her to get Lyme disease, which got worse over time.
เธอ ถูกเห็บกัดตอนอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ หลัง จากถูกกัดเธอ
Years later, she was so sick she could hardly get out of bed.
ก็ไม่ได้สนใจเลย ครับว่า เห็บกัดเธอคิดว่าเป็นแมงมุมกัด
Then one day, while outside, a swarm of bees attacked, stinging her dozens of times.
ครับและหลังจาก นั้นเธอก็มีอาการ เป็นเหมือน หวัดนะครับ ปวดเมื่อยตัวอ่อนเพลียไม่มี แรงกลางคืนบางที
At first, she thought the venom would kill her, but over the next few
มีฝันร้ายครับ อยู่อย่างเงี้ ยสามเดือนครับเธอก็เลยไปรักษา นะครับปรากฏว่า
Lyme disease symptoms started to go away.
หมอพบว่าตัวเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อ แบคทีเรียจากเห็บนะครับ
Scientists think the bee venom destroyed the bacteria as the woman slowly got her health back.
กระจายไปทั่วตัวครับ เรียกว่าโรค Lyme disease นะ ครับ
The tick bit her
หลังจากนั้นเธอก็รักษามา ตลอดครับแต่ว่าก็ไม่หายครับ
eventually caused her to get Lyme disease, which got worse over time.
อาการก็ มีอยู่เรื่อยครับ รักษาอยู่อย่างเงี้ย
Years later, she was so sick she could hardly get out of bed.
จนถึงอายุ สี่ สิบห้าเลยครับ เธอก็ถอดใจ ครับ พอย้ายไปแคลิฟอร์เนีย
Then one day, while outside, a swarm of bees attacked, stinging her dozens of times.
ครับ วันหนึ่งเธอออกมา เดินเล่นถูกผึ้งต่อยครับ แล้วเธอก็ สลบไปครับ พอฟื้นขึ้นมานะครับ
At first, she thought the venom would kill her, but over the next few days, her Lyme disease symptoms started to go away.
ไม่รู้ว่าฟื้นกี่วันนะครับ เธอ ก็หายจากโรค Lyme disease นะครับหายสนิทเลยครับ หมอคิดว่าตัวพิษผึ้งเนี่ยทำลาย ตัวเชื้อนะครับ
Scientists think the bee venom destroyed the bacteria as the woman slowly got her health back.
ใครถูกเห็บกัดให้รีบไปรักษานะ ครับ เพราะฆ่าเชื้อแต่แรกหาย สนิทได้ครับ